รวม แปด ดาราสาวในวงการบันเทิงที่เคยตกเป็นข่าวกับพระเอกหนุ่มสุดฮอตเวียร์ ศุกลวัฒน์จะมีสาวสวยคนไหนกันบ้างที่เคยตกเป็นข่าวกับหนุ่มคนนี้ เราไปชมกันเลย มาเริ่มกันที่นางเอกสาวแพนเค้กเขมนิจอดีตแฟนสาวของหนุ่มเวียร์ ซึ่งตอนนั้นเองทั้งคู่ได้เล่นละครด้วยกันในเรื่องพลิกดินสู่ดาว และทั้งสองก็ได้สานสัมพันธ์กันต่อในตอนนั้น จนทั้งคู่คบหาดูใจกันมาเป็นเวลากว่า ห้า ปีก่อนจะเลิกลากันไป โดยมีข่าวว่าแม่ของฝ่ายหญิงไม่ปลื้มหนุ่มเวียร์นั่นเอง ต่อมาที่นางเอกสาวมินพีชญา นางเอกคู่ขวัญของหนุ่มเวียร์ ที่ประกบคู่กันมาก็หลายต่อหลายเรื่อง จนมีกระแสข่าวออกมาว่าทั้งสองนั้นอาจจะมีกุ๊กกิ๊กแอบปลูกต้นรักกันขึ้น แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็ออกมายืนยันแล้วว่าเป็นเพียงแค่พี่น้องกัน และสาวมินเองนั้นก็เป็นเพียงนางเอกที่ร่วมงานกับหนุ่มเวียร์เท่านั้นเอง ต่อกันที่นักแสดงสาวกิฟอรลีน เป็นอีกหนึ่งดาราสาวที่เคยมีข่าวเมาส์กับหนุ่มเวียร์ให้แซบเลยในช่วงนั้น แต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีอะไรมายืนยันว่าทั้งคู่นั้นแอบปลูกต้นรักหรือกิ๊กกันอยู่จริงนั่นเอง มาที่นางเอกสาวพีคภัทรศยา หนึ่งในดาราสาวที่เคยตกเป็นข่าวพัวพันอักษรย่อกับหนุ่มเวียร์ ว่าทั้งสองนั้นแอบมีความสัมพันธ์กัน แต่ทั้งคู่ก็ออกมาแก้ข่าวว่าไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใด ถัดมาต่อกันที่นางเอกสาวซิงซิงคริษฐา ก็เคยตกเป็นข่าวดราม่าใหญ่โตระหว่างหนุ่มเวียร์และสาวเบลล่า แต่ความจริงแล้วก็ไม่ได้มีอะไรในกอไผ่นั่นเอง ทั้งคู่เป็นเพียงพี่น้องกันเท่านั้น และเมื่อไม่นานมานี้สาวซิงซิงก็ได้เปิดตัวหวานใจนั่นก็คือหนุ่มนัทอติรุธนั่นเอง ต่อมาที่นางเอกช่องน้อยสีอีกคนอย่างสาวพลอยภัทรากร สาวที่ถูกจับตามองและถูกโยงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลิกลาของคู่รักซุปตาข้ามช่องระหว่างหนุ่มเวียร์และสาวเบลล่า แต่สาวพลอยเองนั้นก็ได้ออกมาเคลียร์อย่างชัดเจนแล้วว่าไม่ใช่มือที่สามของคู่นี้แต่อย่างใด ไปต่อกันที่นางเอกสาวพระพายรมิดา หลังจากที่มีข่าวว่าหนุ่มเวียร์นั้นได้เลิกลากับสาวเบลล่าไป ก็ทำเอาชาวเน็ตนั้นต่างก็สงสัยว่าเป็นเพราะอะไร จนกระทั่งมีชาวเน็ตตาดีเห็นหนุ่มเวียร์และสาวพระพายได้ไปเช่ารถด้วยกันที่จังหวัดน่าน จนเป็นที่พูดถึงกันต่างๆนานา แต่สุดท้ายก็ได้ออกมาตอบข้อสงสัยแล้วว่าทั้งคู่นั้นไปเช่ารถด้วยกันจริง แต่ก็เพื่อจะนำรถมาเข้าฉากถ่ายละครเท่านั้นเอง ปิดท้ายกันที่นางเอกสาวซุปตาอย่างสาวเบลล่าราณี สำหรับคู่นี้ก็ได้ปลูกต้นรักข้ามช่องมาเป็นเวลากว่า เก้า ปี โดยทั้งสองนั้นได้มีโมเมนต์หวานๆจนเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่เป็นขวัญใจของประชาชนไปแล้ว และเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างก็เชียร์ให้ทั้งคู่นั้นลั่นระฆังวิวาห์กัน แต่สุดท้ายรักถึงทางตัน และทั้งคู่ก็ได้เลิกลากันไป ลดสถานะความสัมพันธ์เหลือเพียงพี่น้องที่ดีต่อกันเท่านั้นเอง ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไปอย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ